สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะก็มาพบกับครูกบอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะมาเฉลยนะคะแบบฝึกหัดของครั้งที่แล้วที่ให้นักเรียนทำนะคะหน้าที่ 83 นะคะแล้วเราจะมาเรียนเพิ่มนะคะในส่วนของเนื้อหาในเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนเปิดหนังสือนะคะไปหน้าที่ 83 นะคะแล้วเรามาเฉลยแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะกิจกรรมลองทำดูค่ะเติมคำลงในช่องว่างนะคะแล้วตอบคำถามหมายเลข1คืออะไรคะลูกหมายเลข1คือ ง่ายมากนะคะก็คือหลอดไฟนั่นเองหมายเลข2คืออะไรคะ หมายเลข2คือสายไฟหมายเลข3คือ อันนี้ง่ายมากเลยถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้านั่นเองนะคะถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้านะคะก็จะประกอบไปด้วยขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะคะขั้วบวกนะคะจะเรียกว่าโปรตอนส่วนขั้วลบจะเรียกว่าอิเล็กตรอนนะคะข้อที่1นะคะคำถามข้อที่1ถามว่าหากเราถอดหมายเลข2ออก นะคะก็คือถอดสายไฟออกนะคะออก1เส้นแล้วหลอดไฟจะสว่างหรือไม่เพราะอะไรหากเราถอดสายไฟออก1เส้นนะคะกระแสไฟฟ้าจะไหลไม่ครบวงจรนะคะฉะนั้นหลอดไฟก็จะไม่สว่างนะคะเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเดินทางจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไม่ครบวงจรนั่นเองนะคะกระแสไฟฟ้าจะไหลครบวงจรก็ต่อเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบได้อันนี้หลอดไฟจึงจะสว่างแต่ถ้าหากว่าสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งหลุดหรือหลอดไฟมีการขาดกระแสไฟฟ้าก็จะไม่ครบวงจรนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะถามว่า หากเราเพิ่มหมายเลข3หมายเลข3ก็คืออะไรคะก็คือถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้านั่นเองนะคะในวงจรไฟฟ้าให้มากขึ้นหลอดไฟจะสว่างมากขึ้นหรือไม่ ง่ายมากเลยค่ะถ้ามีจำนวนเซลล์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นหรือถ่านไฟฉายเพิ่มมากขึ้นกระแสไฟฟ้าก็เพิ่มมากขึ้นฉะนั้นหลอดไฟก็จะสว่างมากขึ้นนะคะเป็นไงคะแบบฝึกหัดทำได้ไหมเอ่ยนะคะถ้าใครตอบไม่เหมือนกับของคุณครูหรือ ตอบผิดนะคะสามารถแก้ นะคะใช้ปากกาแดงเขียนแก้ลงไปในแบบฝึกได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า นะคะในเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนว่า วัสดุที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างซึ่งในเรื่องของวงจรไฟฟ้านะคะนักเรียนต้องแยกให้ออกว่าวัสดุใดเป็นตัวนำไฟฟ้าวัสดุใดเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะเรามาดูอันแรกกันเลยนะคะตัวนำไฟฟ้านะคะ วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ ส่วนใหญ่แล้ววัสดุประเภทนี้จะจัดอยู่ในพวกโลหะนะคะ ซึ่งโลหะเนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ดี โลหะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นเหล็กอลูมิเนียม เงินทองแดงนะคะ ทองอลูมิเนียมพวกนี้นะคะ จัดว่าเป็นตัวนำไฟฟ้า หากเราเอาไปต่อในวงจรไฟฟ้านะคะ ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลครบวงจรได้นะคะ เพราะว่าวัสดุพวกนี้นะคะ ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ส่วนอีกอันนึงนะคะ วัสดุอีกประเภทหนึ่งจะเรียกว่าวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าคืออะไรนะคะ ก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ หรือไหลผ่านได้ไม่ดี ได้แก่อะไรคะ ก็ได้แก่พวกพลาสติก ไม้แก้วนะคะ ยางผ้านะคะ วัสดุพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ ให้เรานึกถึงปลั๊กไฟปลั๊กไฟในรูปภาพในหนังสือของเราเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 106 นะคะ ปลั๊กไฟของเราเนี่ย เราจะเห็นว่าหัวปลั๊กนะคะ จะเป็นโลหะ เพราะว่าโลหะตัวนี้นะคะ ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ส่วนตัวที่หุ้มโลหะกับสายไฟนะคะ ก็จะเป็นพลาสติก เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลาสติกมีคุณสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ฉะนั้นเวลาที่เราไปจับปลั๊กไฟนะคะ เราจึงไม่โดนไฟดูดนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างฉนวนไฟฟ้ากับตัวนำไฟฟ้านะคะ ตัวนำไฟฟ้าคือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ส่วนฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ ทีนี้นะคะเราให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 105 นะคะ หน้า 105 นะคะ กิจกรรมลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนดูภาพสิ่งของเหล่านี้แล้วบอกว่าหมายเลขใดบ้าง ข้อที่ 1 เขาบอกว่าหมายเลขใดบ้าง เมื่อนำไปต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าแล้วจะทำให้หลอดไฟสว่าง คำว่าหลอดไฟสว่างนั่นหมายความว่าวงจรไฟฟ้าต้องไหลครบวงจร วัสดุชนิดนั้นต้องเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ ก็ได้แก่หมายเลขอะไรคะ ก็ได้แก่หมายเลข 1 5 และ 6 นะคะ ส่วนข้อที่ 2 ถามว่าหมายเลขใดบ้างที่เป็นฉนวนไฟฟ้า คำว่าฉนวนไฟฟ้าคือไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ก็อย่างเช่นไม้ยางพลาสติกนะคะ ก็จะมีรูปหมายเลข 2 3 และ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 107 แบบฝึกหัดหน้าที่ 107 เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยเนาะนะคะแบบฝึกหัดหน้า 107 พัฒนาการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ มีวัสดุมาให้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะจำแนกนะคะ ว่าวัสดุต่อไปนี้เป็นตัวนำไฟฟ้าหรือเป็นฉนวนไฟฟ้า รูปแรกค่ะ ทองแดง ทองแดงเป็น ตัวนำหรือฉนวนคะ ทองแดงเป็น ตัวนำไฟฟ้านะคะ ต่อไปค่ะไม้ ไม้นำไฟฟ้าได้ไหมคะ ไม้เป็นฉนวนไฟฟ้า ต่อไปแผ่นยางพารา จัดเป็นพลาสติกยางแผ่นยางแผ่นยางเป็น ฉนวนไฟฟ้านะคะ ต่อไปผ้า ผ้าก็เป็นฉนวนไฟฟ้า ส่วนเหล็กและอลูมิเนียมนะคะเหล็กและอลูมิเนียมเป็นโลหะนะคะ สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนำไฟฟ้า นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 2 ใหญ่นะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าแตกต่างกันหรือไม่ แตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันอย่างไร ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ส่วนฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ หากนำทองแดง ทองแดง ทองแดง นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็เอามานำมาทำเป็นสายไฟนะคะ ถ้าเอาทองแดงไปต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟสว่างหรือไม่ ทองแดงมีคุณสมบัติในเรื่องของเป็นตัวนำไฟฟ้าทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ ฉะนั้น ถ้าไปต่อกับวงจรไฟฟ้านะคะ แล้วไม่มีสายไฟขาดหรืออะไรเลยนะคะ ก็จะทำให้หลอดไฟทำไมคะ สว่างนะคะ เพราะว่าทองแดงนะคะ เป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ก็คือมีคุณสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้านั่นเอง เมื่อเรานำทองแดงนะคะ ไปต่อกับวงจรไฟฟ้าก็จะทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ นะคะ วันนี้นะคะมีแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหม ก็คือหน้าที่ 105 และ 107 นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เฉลยแบบฝึกหัดที่ให้ทำไปในครั้งที่แล้ว แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของส่วนของตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ฉนวนไฟฟ้านะคะ คุณครูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถแยกได้ว่าวัสดุชนิดใดเป็นตัวนำวัสดุชนิดใดเป็นฉนวนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ วิทยาศาสตร์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ